สวัสดีครับ พบกับติวเตอร์แบงค์เหมือนเดิมนะครับกับกฎหมายอาญาในการเตรียมสอบรับราชการนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง เราจะมาพิจารณาโครงสร้างความรับผิดกันนะครับต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะเรายังอยู่ในเรื่องของโครงสร้างความรับผิดทางอาญานะครับแล้วเราจะเชื่อมโยงไปถึงภาคสองคือภาคความผิดด้วยนะครับจะติวโยงกันไปโยงกันมาแบบนี้เราจะไม่ตะบันในเรื่องของอ่าภาคความผิดทีเดียวนะเราจะพิจารณาเรื่องโครงสร้างความรับผิดแล้วก็จะโยงไปแล้วก็จะชวนท่านคิดพินิจพิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับอยากจะให้ท่านทบทวนความทรงจำจากการเรียนวิชากฎหมายอาญาในชั้นปริญญาตรีมาแล้วนะครับในส่วนของคอร์สติวนี้เรามุ่งหวังให้ท่านสอบได้นะครับในการสอบข้อเขียนข้อสอบ choice นะนะครับการทดสอบข้อเขียนด้วยวิธีการเลือกเลือก choice ที่ถูกต้องเนี่ยมันคือข้อสอบ choice นะครับของเราเนี่ยคือข้อสอบ choice นะครับอ่ะมาดูกันนะครับโครงสร้างความรับผิดทางอาญาวิชากฎหมายอาญานะครับโครงสร้างความรับผิดทางอาญาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยนะ เออ พอข้อสอบเนี่ยนะครับมันจะออกในส่วนโครงสร้างความรับผิดทางอาญาแล้วเชื่อมโยงไปถึงภาคความผิด นะครับ อี พี นี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการกระทำครบองค์ประกอบภายในของความผิดนะครับครบองค์นอกแล้วต้องครบองค์ในด้วยนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลหรือ causation โอเคเนาะนะครับ การกระทำที่ครบองค์ประกอบภายในของความผิดเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องเจตนาประมาทไม่เจตนาหรือไม่ประมาท นะครับองค์ประกอบภายนอกคือองค์ประกอบภายนอกคือที่เราติวกันตั้งแต่ อี พี ที่แล้วองค์ประกอบภายนอกคืออะไร องค์ประกอบภายนอกคือ บทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญาที่ครบองค์ประกอบความผิดที่แยกเป็นองค์ประกอบความผิดเอาไว้ได้ไหมในฐานความผิดใดๆตามประมวลกฎหมายอาญาภาคความผิดนั่นเรียกว่าองค์ประกอบภายนอก ใช่ปะทีนี้องค์ประกอบภายในเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณาถึงเจตนาประมาทไม่เจตนาหรือไม่ประมาท ใช่ไหม ตามบทบัญญัติในมาตราห้าสิบเก้าวรรคแรกครับห้าสิบเก้าวรรคแรกบอกว่าบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อ บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา ห้าสิบเก้าวรรคแรกคือจุดเริ่มต้นในประมวลกฎหมายอาญาเลย นะครับบุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่มีบทบัญญัติกฎหมายให้ต้องรับผิดเมื่อได้กระทำโดยประมาทนะครับหรือเว้นแต่ในกรณีที่มีกฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมันมีอยู่สามคำคือเจตนาประมาทนะครับหรือไม่เจตนาหรือไม่ประมาท โอเคนะ สิ่งที่เราต้องพิจารณานะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาคือถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้ ห้าสิบเก้าวรรคสามพูดถึงเรื่องอะไร ห้าสิบเก้าวรรคสามพูดถึงเรื่องอะไร คำว่าประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลเนี่ยมันคือเรื่องของเจตนา มันคือเรื่องของเจตนาเพราะฉะนั้นห้าสิบเก้าวรรคสามเนี่ยเขาอธิบายว่าผู้กระทำเนี่ยไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่ามีเจตนาไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ นะ แปลความว่าอย่างนี้ อ่านมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามเนี่ยแปลความว่าอย่างนี้ถ้าผู้กระทำไม่รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดจะถือว่ามีเจตนาไม่ได้ แปลความง่ายๆให้เข้าใจภาษาคนว่าแบบนี้ครับ แต่ในภาษากฎหมายเนี่ยดูเขาเขียน ดูเขาเขียนกฎหมายนะถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดเป็นนอหนูใส่ด้วยนะครับถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิด นะครับจะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้ คำว่าประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลเนี่ยมันคือเจตนามันคือเจตนามันคือเจตนา มันคือเจตนาเพราะฉะนั้นถ้าจะแปลความให้เข้าใจง่ายๆในมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามก็คือผู้กระทำจะต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดด้วยจึงจะถือว่าผู้กระทำเจตนากระทำความผิด ใช่ปะ เมื่อผู้กระทำเจตนากระทำความผิดก็ตกลงมาผลก็กลับย้อนกลับมาที่มาตราห้าสิบเก้าวรรคแรกสิว่าจะต้องรับผิดในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเห็นไหม ดังนั้นการกระทำโดยเจตนาจะต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิด ฟังทันไหม ท่านลองพินิจพิจารณาย้อนกลับไปกลับมาดูเชื่อมโยงกันดูครับมันจะเชื่อมสัมพันธ์กัน นะถ้าผู้กระทำรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิด ก็ถือว่าผู้กระทำมีเจตนากระทำความผิด เมื่อผู้กระทำมีเจตนากระทำความผิดก็ถือว่าผู้กระทำได้กระทำโดยเจตนาจึงต้องรับผิดในทางอาญานี่คือหลักการในการแปลความมาตราห้าสิบเก้าครับทุกท่าน นะครับใครบอกกฎหมายอาญายากไม่ยากนะครับไม่ยากพินิจพิจารณาให้ดีสนุกจะตายกฎหมายอาญา ดังนั้นนะครับเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วคำว่าเจตนาเนี่ยนะครับเราจะถือตามความเป็นจริง หรือถือตามโดยผลของกฎหมาย เจตนาตามความเป็นจริงคือแยกออกเป็นประสงค์ต่อผลกับย่อมเล็งเห็นผล เนาะเรียนกันมาหมดแล้วนะนะครับกับเจตนาอีกอันนึงเขาเรียกว่าเจตนาโดยพลาดหรือเจตนาโอนเจตนาโอนนะครับมุ่งกระทำต่อสิ่งหนึ่งแต่ผลของการกระทำไปเกิดกับอีกสิ่งหนึ่งโดยพลาดไป นี่คือการกระทำโดยพลาดเขาเรียกว่าเจตนาโอนมันก็คือการกระทำโดยเจตนาเช่นกันเมื่อถือว่าเป็นการกระทำโดยเจตนา นะครับเมื่อถือว่าเป็นการกระทำโดยเจตนา เจตนา กระทำผิดในทางอาญาก็จะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำผิดทางอาญาโดยเจตนาเห็นปะ อันเนี้ยเขากำลังอธิบายองค์ประกอบภายในให้ฟังอยู่นะคำว่าเจตนาเนี่ยมันคือภายในภายในอะไรอะ ภายในจิตใจ ภายในจิตใจ มองเห็นได้ด้วยตาไหมเปล่ามองไม่เห็นได้ด้วยตา เจตนาภายในจิตใจมันมองไม่เห็นได้ด้วยตาเพราะฉะนั้นมันจะต้องพิจารณาเข้าไปในลักษณะของกฎหมาย กับข้อเท็จจริงนะครับท่านมาดูตัวอย่างก็ได้เอา นะครับท่านมาดูตัวอย่างนะนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างเรามาดูเทคนิคการพิจารณาเจตนาภายในก่อนภายในก่อน นะครับเพราะหัวข้อวิชานี้หัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงเรื่ององค์ประกอบภายในคือครบองค์ในครบองค์ในท่านเคยได้ยินปะเนี่ยครบองค์ในอ่ะครบองค์ในคือครบองค์ประกอบภายใน นะครับถึงจะมีโครงสร้างความรับผิดทางอาญาที่มันครบว่าการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยนะครับมันจะต้องครบมีการกระทำครบองค์นอกก็คือครบองค์ประกอบความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดแล้วเรากำลังพิจารณาการกระทำครบองค์ประกอบภายในอยู่ซึ่งองค์ประกอบภายในก็คือเจตนานั่นเองเรากำลังพูดถึงเจตนาถ้าไม่ใช่เจตนาก็ไปพิจารณาว่าเป็นประมาทหรือไม่ใช่ปะถ้าพิจารณาแล้วว่าไม่เจตนาไม่ประมาทก็ไม่ต้องรับผิด เออใช่ปะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการดูเจตนาภายในเจตนากระทำผิดหรือไม่เนี่ยต้องพิจารณาเป็นขั้นตอนครับว่ารู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบภายนอกของความผิดหรือไม่ รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความภายนอกของความผิดหรือไม่ก็คือครบองค์ประกอบความผิดตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดหรือไม่เช่นความผิดฐานลักทรัพย์ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไป โดยเจตนาทุจริตนี่คือองค์ประกอบภายใน องค์ประกอบภายนอกมีฮะมี สามสี่ ประการคือผู้ใดเอาไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยโดยเอาไปผู้ใดเอาไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยเอาไปนั่นน่ะคือลักษณะของการกระทำที่มันครบองค์ประกอบภายนอก เห็นอยู่ว่าใครเอาทรัพย์ของใครไป แบบนี้คือองค์ประกอบภายนอกแล้วไปดูเจตนาภายในว่าเฮ้ยเจตนาหรือเปล่าเจตนาแน่นอนถ้ามันรู้ว่าทรัพย์นี้มันเป็นของคนอื่นแล้วหยิบเอาเนี่ย นะครับลักเอาเนี่ยแน่นอนมันเจตนาทีนี้มันมีเจตนาพิเศษอีกก็คือโดยทุจริต โดยทุจริตก็คือแสวงหาประโยชน์มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น นี่คือทุจริตใช่ปะ นะครับดังนั้นในบทบัญญัติความผิดทางอาญาภาคความผิดเนี่ยนะครับในฐานความผิดใดๆเนี่ยมันจะแฝงด้วยเจตนาภายในอยู่เสมอ นั่นก็คือเจตนาองค์ประกอบภายในอยู่เสมอนั่นก็คือเจตนา เราร่ำเรียนกันมาจากครูบาอาจารย์แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแบบนี้นะครับมันเป็นมันเป็นแบบนี้เราร่ำเรียนกันมาในกฎหมายอาญาเนี่ยแบบนี้ นะครับเราเรียนร่ำเรียนกันมาแบบนี้นะครับทีนี้เมื่อครบองค์นอกแล้วนี่คือองค์นอกนะองค์นอกนะองค์นอก องค์ประกอบภายนอกนะครับเมื่อครบองค์นอกแล้วต้องมาพิจารณาว่านะครับเจตนาหรือไม่ คำว่าเจตนาหรือไม่เนี่ยมันคือองค์ใน นะครับต้องครบองค์นอกและองค์ใน ต้องครบองค์นอกคือองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายและครบองค์ประกอบความผิดภายในคือเจตนาหรือประมาทหรือไม่เจตนาหรือไม่ประมาทนี่คือเจตนาภายในประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลหรือไม่ อันนี้คือองค์ในองค์ประกอบภายในเจตนาเนี่ยคือองค์ประกอบภายใน นะครับเจตนาเนี่ยคือองค์ประกอบภายในท่านเห็นนะเพราะฉะนั้นมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับคือ คือครบองค์นอกแล้วก็ครบองค์ใน ครบองค์นอกและครบองค์ใน นะครับเรามาดูตัวอย่างกันมาดูตัวอย่างกันตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างเบสิกมากแต่พินิจพิจารณาดูให้ดีถ้าเป็นข้อสอบจริงเราจะตอบได้ไหม มาดูครับแดงต้องการจะหยิบร่มของตัวเอง นะครับแต่ดันไปหยิบร่มของดำครับเพราะมีลักษณะเหมือนกัน นะครับคำถามคือข้อใดถูกต้องที่สุดในผลทางกฎหมายอาญา เกี่ยวกับการกระทำของแดง ข้อสอบนะ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการกระทำของแดงถูกต้องเกี่ยวกับการกระทำของแดงในผลทางกฎหมายด้วยนะเออดูคำถามนะ นะติวเตอร์บอกท่านว่าท่านต้องอ่านคำถามให้รู้เรื่อง ท่านต้องอ่านคำถามให้รู้เรื่องเรารู้เรื่องคำถามยัง แดงแม่งหยิบร่มของของดำไป ประเด็นอะแดงแม่งหยิบร่มของดำไป แต่มันเข้าใจว่าเป็นของตัวเองครับ เห็นไหมทีนี้วิธีการพิจารณา เอ้ยยังไม่ต้องถึงวิธีการพิจารณาก็ได้ท่านมาอ่านข้อสอบให้เข้าใจก่อนเรื่องนี้มันคือแดงหยิบร่มของดำไปเห็นไหม แดงหยิบร่มของดำไปแต่มันเข้าใจว่าเป็นของตัวเอง คำถามในข้อสอบคือ ข้อใดถูกต้องที่สุดในผลทางกฎหมายอาญาเขาถามผลทางกฎหมายอาญาจำไว้ให้ดีขีดเส้นใต้ไปเลยก็ได้ข้อสอบขีดได้นะขีดเส้นใต้เลยนี่คือคำถามครับ ข้อเท็จจริงในคำถามคือแดงหยิบร่มของดำไปแต่โดยเข้าใจว่าแดงเนี่ยหยิบร่มของตัวเอง เอาไปซึ่งร่มของดำหรือเปล่า เออแล้วมันเข้าใจว่ามันเป็นของมันเอง ดังนั้นนะครับ ข้อสอบเขาถามว่าถูกต้องที่สุดในผลทางกฎหมายอาญาเกี่ยวกับเกี่ยวกับการกระทำของแดงตามข้อเท็จจริงเนี่ย เห็นไหมเข้าใจคำถามแล้วนะเรามาดูคำตอบครับนะครับคำตอบแม่งเหมือนกันเลยไม่ผิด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  อ่านดูก็รู้ว่ามันไม่ผิดครับแต่ point ของคำถามมันอยู่ตรงนี้นะครับถูกต้องที่สุดในผลทางกฎหมายอาญา ข้อใดเป็นผลทางกฎหมายบ้างอะ ไม่ผิดเพราะเป็นทรัพย์ของแดงไม่ใช่ผลทางกฎหมายครับตัดทิ้งแม่งเลย นะครับไม่ผิดเพราะขาดองค์ประกอบภายนอกของความผิดเฮ้ยนี่มันคือผลทางกฎหมายเนี่ยแต่ข้อสอบข้อนี้จะวัดผลองค์นอกหรือองค์ใน ท่านว่าองค์นอกหรือองค์ใน ก็เราเรียนองค์ในกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นะครับ คอควายไม่ผิดเพราะขาดองค์ประกอบภายในของความผิด เนี่ยพูดถึง พูดถึงผลทางกฎหมายแล้วพูดถึงองค์นอกองค์ในแต่มันจะนอกหรือมันจะในวะ เนะนะครับนึกออกปะนะครับข้อสอบเขาไม่ได้บอกนะว่าเรากำลังเรียนองค์ในกันอยู่เพราะฉะนั้นให้ตอบองค์ในนะจ้าเด็กๆไม่ใช่ข้อสอบเขาไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับงองูไม่ผิดเพราะไม่มีกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดอันเนี้ยไม่ใช่เหตุผลในเชิงกฎหมายเลย เขาถามเหตุผลในทางกฎหมายนะครับเขาถามเหตุผลในทางกฎหมายดังนั้นเหตุผลในทางกฎหมายมันมีอยู่สองข้อที่มันเข้าเขาที่สุดข้อกอ ตัดทิ้งข้องอตัดทิ้งเหลือข้อขอไข่กับคอควาย ทีนี้เรามาพิจารณาว่าองค์นอกคืออะไร องค์นอกในความผิดฐานลักทรัพย์คืออะไรอ่ะ องค์ประกอบภายนอกคือผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย เอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยครบองค์นอกไหม อีดำมันหยิบล่มไอ้แดงไป เอ้ยอีแดงมันหยบหยิบล่มไอ้ดำไป ครบองค์นอกเปล่า ครบองค์นอกนะ ก็แดงมันหยิบล่มดำไปอ่ะ แดงเนี่ยเอาไปซึ่งล่มของดำอ่ะ ครบองค์นอกนะครบองค์นอกนะใช่ปะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องพิจารณาต่อแล้วข้อสอบข้อนี้ตอบได้ยัง ไม่มีความผิดเพราะ ขาดองค์ประกอบภายในของความผิด เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับองค์นอกครับมันครบองค์นอกครับมันไม่ได้ขาดองค์นอกครับ ท่านเข้าใจติวเตอร์ไหมนี่อุตส่าห์ช่วยพาไปพาคิดไปด้วยกันนะท่านต้องคิดตามให้ได้นะ ลักษณะข้อเท็จจริงแบบนี้คือมันครบองค์นอกครบองค์ประกอบความผิด แต่ คือจริงๆอ่ะข้อสอบ choice อ่ะมันจะง่ายแบบนี้แหละคือถ้าเราเห็น choice ที่มันถูกที่สุดเราเลือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องหาเหตุผลให้มันก็ได้ ถ้าเรารู้แล้วนะ นะข้อนี้ตอบคอควายครับ ไม่มีความผิดเพราะขาดองค์ประกอบภายในของความผิด ทีนี้ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะถ้าตอบข้อสอบนะไม่ต้องสงสัยเจอ choice ที่ถูกต้องที่สุดแบบนี้ท่านกาแล้วไปทำข้อใหม่เลยท่านฝนคอควายแล้วไปทำข้อใหม่เลย ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเออมันขาดองค์นอก นะครับมันไม่เออมันขาดองค์ในมันขาดองค์ใน มันขาดองค์ในเพราะเหตุผลอะไร เราเลือกข้อไปถูกข้อถูกที่สุดไปแล้วข้อเหตุผลไม่ต้องไปอธิบาย มันไม่ต้องอธิบายเหตุผลเขาไม่ได้ต้องการการอธิบายเหตุผลจากท่านครับเขาต้องการแค่คำตอบที่ถูกต้องที่สุดเท่านั้น ซึ่งท่านหาได้แล้วหน้าที่ของท่านคือหาช้อยที่ถูกที่สุดเท่านั้นในการทำข้อสอบจริงนะหาช้อยที่ถูกที่สุดแค่นั้นเลยจบหน้าที่ ไม่ต้องไปสงสัยต่อว่าทำไมวะ โอเคนะเอาตามนี้นะแต่ในคอร์สติวท่านมาท่านกลับมาก่อนในคอร์สติวท่านกลับมาก่อนหน้าที่ของติวเตอร์ต้องอธิบายให้ท่านเห็นว่าทำไมมันขาดองค์ในอ่ะ ก็นี่ไงมันต้องการจะหยิบล่มของตัวมันเองแต่มันไปหยิบล่มของดำเพราะมีลักษณะเหมือนกันมันเข้าใจว่ามันเป็นของของมันเอง ดังนั้นมันไม่ได้เจตนาจะลักเลย มันไม่ได้เจตนาจะลักเลย มันไม่ได้มีเจตนาทุจริตด้วย มันไม่ได้แสวงหาประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายจากล่มของดำเลยมัน มันก็คือของมันเองอ่ะที่มันเหมือนของดำอ่ะมันมัน มันเอาใส่ไว้ในกล่องอันเดียวกันอ่ะอย่างเงี้ย แต่มันหยิบผิดอันไปอ่ะหยิบผิดอันไปอ่ะ แค่นั้นนึกออกปะ มันไม่ได้เจตนาที่จะเอาของผู้อื่นไป แต่องค์นอกเนี่ยภาพลักษณะหมายถึงว่าทางกายภาพที่มันกระทำลงไปอ่ะมันหยิบของคนอื่นไปเห็นเห็นเลยใช่ไหมแต่ในใจมันอ่ะมันไม่รู้ว่า ทรัพย์นั้นอ่ะเป็นของคนอื่นมันเข้าใจโดยสุจริตเลยว่ามันเป็นของตัวเองก็หยิบของตัวเองออกไป ผิดอะไรอ่ะ แม้มันครบองค์นอกนะแต่มันไม่ครบองค์ในไงมันขาดองค์ประกอบภายในไงนี่มันขาดองค์ประกอบภายใน ใช่ปะ มันมันขาดองค์ประกอบภายในจึงไม่ต้องรับผิดครับไม่มีความผิดครับเพราะขาดองค์ประกอบภายในของความผิดครับนี่แหละครับข้อสอบกฎหมายอาญา ข้อสอบนิติกรกฎหมายอาญาจะออกลักษณะแบบนี้นะข้อสอบนิติกรต้องวัดระดับภูมิปัญญาความรู้ความสามารถของพวกเรา ต้องแบบนี้ นะครับต้องแบบนี้ มันเหมือนจะง่ายนะมันเหมือนจะง่ายนะแต่มันมีสิ่งให้ต้องพิจารณาจากพื้นฐานความรู้ที่ท่านมีเห็นไหม คนออกสอบเนี่ยเขาระดับไหนท่านนึกนึกออกปะ นะคนออกสอบเขาระดับไหนเขาไม่ได้มาแบบ เติมคำในช่องว่างเขาได้ถูกต้องเติมคำในช่องว่างอย่างเดียวหรอกนึกออกปะดังนั้นเนี่ยนะมันไม่ได้ง่ายที่จะมาติวให้ท่านเห็นถึงความเข้าใจแบบนี้นะเพราะฉะนั้นท่านเห็นถึงเจตนาด้วยแล้วเราไปพร้อมๆกันครับ หน้าที่เราเหมือนกันคือต้องสอบให้ได้ติวเตอร์มีหน้าที่พาท่านไปสอบให้ได้ท่านก็มีหน้าที่ทำความเข้าใจในเนื้อหาทุกวิชาแล้วไปสอบให้ได้ เรามีหน้าที่ตรงกันแต่คนละบทบาทเท่านั้นเองติวเตอร์ให้ท่านเต็มที่ท่านก็ต้องรับไปเต็มๆนะนะ เอาอย่างนี้นะครับนะครับคือปากเปียกปากแฉะปากแห้งเสียงแหบเสียงแห้งเนี่ยนะนะครับขอร้องนะว่าทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็เจอข้อสอบเนี่ยนะครับ วิธีการทำข้อสอบ choice เนี่ยมันมีแท็กติกอยู่